สวัสดีครับ ผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ วันนี้ผมเองก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่งน้องผู้ชายคนนี้ก็ได้ไปหาหมอจิตเวชมา แล้วอาจารย์ของผมก็แนะนำให้มาหาผมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วตัวผมเองก็ได้สัมภาษณ์น้องนะครับ ตัวของน้องนะครับ หมดจากพนันเยอะพอสมควร รวมๆก็สิบล้านนะครับ อ่ะ ผมให้ทุกคนเดาว่าน้องติดพนันอะไร บางคนก็บอกว่าบาคาร่า บางคนก็บอกว่าสล็อต บางคนก็บอกว่าไฮโล นั่นแหละครับ ให้พวกเรานึกแบบนี้นะครับ การพนันที่ทำให้คนหมดเยอะที่สุด นั่นคืออะไรครับ ที่ผมพยายามพูดถึงในคลิปบ่อยมาก ก็คือบาคาร่าครับ น้องเล่นหลายเว็บมาก แล้วผมก็ถามน้องว่าเราติดพนันตั้งแต่ปีไหน น้องบอกว่าผมเล่นตั้งแต่พศสองห้าหกหนึ่ง ก็คือหกปีนะครับ แล้วผมก็ถามน้องว่าเราทำงานอะไรครับ ก็คือน้องรับราชการนะครับ ไอ้เงินเดือนไม่ต้องถามหรอกครับ มันไม่เหลือแน่นอน เงินเก็บที่เคยมี สองสาม ล้าน จากการกู้มาบางส่วนแล้วก็ทยอยใช้หนี้ หมดไปกับบาคาร่าออนไลน์ เล่นเว็บนี้ไม่แจก ก็ไปเว็บนั้น เดินหน้าไปทุกๆเว็บ เมื่อก่อนอาจจะได้กำไร ดีเทลแห่งการเล่นได้ ผมไม่อยากพูดถึง เอาแต่เรื่องสูญเสียเลย น้องมีรถ Fortuner หนึ่งคัน ย้ำนะครับว่าขายทิ้ง ขายเพื่อมาใช้หนี้ แล้วเงินที่เหลือบางส่วนจากการขายรถก็เอามาเล่น ทองเคยมียันสิบบาท ก็เอามาขายเล่นจนหมด นี่แหละครับทุกคน ภัยร้ายแรงจากพนันบาคาร่า มันเกิดได้กับทุกอาชีพจริงๆ ถ้าเราโลภนะครับ แล้วผมก็ถามน้องว่าช่องทางในการรู้จักพนันของเราอะมาจากใคร น้องก็บอกว่ามาจากเพื่อน เพื่อนของผมเนี่ยเขาติดพนันบอล แต่ตัวของน้องไม่ชอบพนันบอล ชอบไพ่ แล้วบาคาร่าเนี่ยมันเหมาะเลยนะครับ คือมันเล่นง่าย มันรู้ผลเร็ว ตามที่น้องเล่าให้ผมฟังนะครับ แล้วผมก็ถามย้ำอีกทีว่าเราลงเดิมพันเยอะไหม ทำไมถึงหมดเยอะขนาดนี้ ในปีสองห้าหกสี่น้องเคยลงไม้ละแสนห้า ตอนนั้นผมก็ถามว่า แล้วเราอ่ะเสียเยอะสุดเนี่ย กี่บาท ภายในวันเดียวนะ ตอนนั้นน้องเล่าให้ผมฟังว่าประมาณสามแสนถึงสี่แสน คือเล่นตอนเย็นอย่างเดียวนะครับ อ่ะผมขอเกริ่นเลยผู้ชายคนนี้ รับค่าราชการครู อายุสามสิบเก้าปีนะครับณตอนนี้เลยนี่คืออยู่บ้านเกิดของตัวเอง ผมก็ขออนุญาตน้องแล้วนะครับ ว่าขอพูดถึงอาชีพได้ แต่อาจจะไม่เอ่ยชื่อเรียงนามนะครับ คือตอนปีสองห้าหกสี่น่ะอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะเล่นหนักๆมันหนักเอาปีสองห้าหกหกนี่แหละ ที่ย้ายกลับบ้านเกิดตัวเองโดยมีความคิดว่า ข้าวไม่ต้องซื้อ บ้านก็ไม่ต้องเช่า ปรึกษาหารือไม่ต้องเสียสตังค์ แล้วก็เล่นหนักมาก คุณก็ลองคิดดูว่าหวนครั้งล่าสุดเนี่ย หมดหกแสนกว่า เยอะไหมเยอะนะ ไอ้เงินที่ไปกู้เขามาเนี่ยหมดไปกับบาคาร่าหมดเลย เงินเดือนเยอะนะครับ แต่หักแล้วเหลือไม่ถึง สี่พัน พวกเราก็ลองคิดดูนะครับ แล้วผมถามน้องว่าสเต็ปในการลงของเราเนี่ยเราดูยังไง เราชอบมังกรน้ำเงินหรือปิงปองหรือสองตัวตัดสามตัวตัด น้องบอกว่าผมเป็นสายทบพี่ออฟโอ้โห สายทบนี่มันจะเหลือเหรอ แล้วมันก็เข้าทางเว็บพนันด้วย ในบ่อนนี่ชอบนะครับพวกทบเนี่ย ผมพูดเรื่องจริงเลย เคยมีคนหนึ่งนะครับชื่อพี่หลาวอ่ะ เขาเล่นป๊อกเด้ง เริ่มตั้งแต่พันหนึ่งเลย ถ้าเสียอัดสอง ถ้าโดนกินอัดสี่ จนหมดไปประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะครับเจ้าป๊อกอย่างเดียวเลยในบ่อน นี่ขนาดในบ่อนนะ แล้วในออนไลน์มันจะขนาดไหน ผมก็พูดกับน้องว่า แค่ไม้ละห้าหกหมื่นเนี่ยเขาก็ล็อกกินเราแล้ว ถ้าเราไม่มีสติ แล้วเราหัวร้อนยังไงก็โดน โดนแน่ๆน้องก็บอกว่าใช่ครับพี่ ตอนนั้นผมพยายามดึงสติแล้ว แต่ก็ยังว่านะครับ เป็นเหมือนกันหมดเลยก็คือเสียไปก่อนแล้วอะ คุณจะยอมเหรอ แฟนคุณบอกให้คุณเลิกแต่คุณยังมีเงินในบัญชียังไงก็ไปต่อ แล้วณตอนนี้น้องผู้ชายคนนี้แฟนเลิกแล้วครับ ไม่เอาแล้ว ตอนปีสองห้าหกห้าเนี่ยยังอยู่ด้วยกัน แฟนก็ช่วยใช้หนี้ แต่ก็อย่างว่าครับ ผู้หญิงอะ เวลาเขาจะอยู่กับเราแล้วเรามีหนี้เยอะ เขาก็มองไม่เห็นอนาคตแล้วก็คือเขาก็เป็นอาจารย์ด้วยกันนี่แหละ รับไม่ได้ เขาขอเลือกทางเดินใหม่ดีกว่า แล้วน้องก็ต้องยอมรับ แล้วก็ปล่อยเขาไปณตอนนี้ตัวเองเนี่ยเสียใจมาก ไปพบหมอนี่ครั้งที่ห้าแล้วนะครับ คุณก็ลองคิดดูแล้วกัน แล้วหมดแต่ละครั้งเนี่ยมีแต่หลักหลายแสนทั้งนั้นเลย รอบนี้หกแสน ตีไปก็เป็นล้านอ่ะ แล้วผมก็ถามน้องว่าเรามีหน้าที่การงานดีขนาดนี้เราต้องการอะไรจากมัน ถามตรงๆเลย น้องก็บอกว่าเมื่อก่อนผมก็เล่นแค่เอาสนุก ก็คือมีเวลาว่าง อยู่บ้านพักครูนะครับ แต่พอเล่นไปเล่นมามันติด แล้วของใช้บางส่วนไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าน้ำหอมมันก็มาจากเงินบาคาร่า นี่มันก็คือภาพจำของอาจารย์นะครับ แล้วก็เข้าเล่น ปีแรกอาจจะได้กำไร มองเป็นการลงทุน พอเครียดเรื่องการสอน ก็เอาบาคาร่าช่วยคิดช่วยแก้เครียด แล้วได้กำไรด้วยมันก็หายไป ทำอย่างนี้มาสองปีพอปีที่สามก็โดนเช็คบิน แล้วอาจารย์นะครับ ก็คือน้องคนนี้ ยืมหนี้เขาไปทั่วเลย มากกว่ายี่สิบคน ทุกคนว่าเยอะไหม แค่คนละหมื่นอ่ะ ก็เป็นเงินประมาณสองแสนแล้ว แต่อาจารย์บอกว่ารวมๆอ่ะเกือบห้าแสน มีเงินจ่ายดอกเขาบ้าง ไม่มีเงินจ่ายดอกเขาบ้าง จนบางคนเขายกหนี้ให้เลยเพราะมันไม่ไหว มันสามปีแล้ว นี่ไงครับ เห็นชีวิตของคนติดพนันไหม มันเป็นอย่างไร ทีนี้ผมก็ถามน้องผู้ชายคนนี้ว่า แล้วต่อไปเนี้ย ถ้าเรามีเงินในบัญชี เราจะเล่นไหม น้องก็ตอบกับผมนะครับว่าไม่เล่นหรอกครับ ผมน่าจะพอแล้ว ทีนี้ผมก็พูดกับน้องว่า เราจำคำพูดของพี่เอาไว้นะครับ การที่เรามีเงินในบัญชีเนี่ย ครั้งแรกเลยเราจะเล่นไม่หมดแน่นอน สมมติเรามีหมื่นหนึ่งเราจะต้องเล่นแค่พันเดียว หรือไม่ก็ห้าร้อย แต่พอได้เข้าเล่น เว็บพนันก็เห็นแล้ว ไอ้หมอนี้ไอ้คนเนี้ยมันหายไปกี่เดือน มันมี user บอก ถูกต้องไหม ทีนี้ เขามีหลอกไพ่อยู่แล้ว เขาให้เราได้เจ็ดหลังแปดหลังก็ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเงินที่เขาให้เรามันก็เป็นเงินของเรา ที่เราเสียไปในครั้งก่อน ทีนี้พอเราได้กำไรมันก็คือภาพจำครับ เงินเข้าบัญชีของเรา แล้วเราก็นอนดู เขาจะให้เราได้วันละหมื่นก็ได้ เพราะเขาเคยได้กำไรจากเราเป็นแสนทุกคนฟังดีๆนะครับเขา เคยได้กำไรจากเรา แล้วตัวเราอย่างที่ผมบอก คืออะไรปั้น ปั้นเรื่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยวันละพันวันละสองพันโหวันไหนได้ครึ่งหมื่นดีใจมาก โฆษณาบอกเพื่อนเฮ้ย ผมเล่นบาคาร่าได้เยอะ ค่าเก่งว่ะ พอเพื่อนๆเห็นเฮ้ยขอดูหน่อย เกมไหนค่ายอะไรห้องไหน นั่นไงเป็นการโฆษณา พอได้เงินเยอะก็ไปบอกเพื่อนเฮ้ยเดือนนี้ได้สามหมื่นว่ะเดือนนี้ได้สี่หมื่น มันก็เป็นแบบนี้ ทีนี้พอเล่นไปนานๆปุ๊บ เขารู้แล้วว่าเราติดแล้ว เขาดูจากอะไรเขาดูจากการโอนเงินมาเล่นแล้วเวลาที่เราอยู่ในนั้น เขาก็มีไพ่บางตาอย่างเช่น เราลงน้ำเงิน หนึ่งหมื่น บาท โบนัสห้าร้อย โอ้แบบลุ้นเต็มที่เลยมั่นใจ โอ้โหไพ่ของเราอ่ะ สี่ ไพ่ของเขาสาม แล้วของเราเป็นหกบอร์ดของเขาอาจจะหกบอร์ดเหมือนกัน ของเราเก้าวิ่งเข้าแล้วไอ้ไพ่ใบสุดท้ายเลยเราลุ้นชิบหายเลย เฮ้ยต้องบอร์ดนะเคมาสิบมา ถ้าคุณลงร้อยหนึ่ง หรือห้าสิบบาทไพ่ของเขาบอดแน่นอน แต่คุณลงเท่าไหร่ ลงหมื่นหนึ่งโบนัสเยอะด้วย ปรากฏว่าไพ่ของเขา เป็นเก้าครับคือชน เห็นไหมครับ ทีนี้เราเริ่มหัวร้อนแล้วเราก็โมโหว่าแม่จะได้กินซะหน่อย ไม่น่าเลยทีนี้เราก็ย้ำใหม่จำเอาไว้นะครับ มันเป็นแบบนี้ถ้าเราพลาดตาแรกไปแล้วเราจะไม่มีทางลดเดิมพัน คุณจำเอาไว้ จำคำพูดผมเอาไว้ให้ดีเพราะว่าอะไรอารมณ์มันขาง คนเราไม่รู้จักยอมแพ้นะครับผมฟังคำพูดของผมเอาไว้ให้ดีแล้วก็บรรเลงไปใหม่ ทีนี้เว็บพนันมันจะยังไม่กินเรานะครับยัง มันจะชนอีกทำให้เราใจใหญ่เพื่อเรียกเงินในบัญชีของเรามาให้หมด อาจจะเสมออีก แล้วตาที่สามเนี่ยคุณระวังให้ดีรอบนี้จะป๊อกยาวเลยหรือไม่สะดุดเปิดออกมากินเลย ทีนี้พอเราหมดแล้ว เราก็เข้าไปในไลน์ของเว็บพนันไปด่าเขาว่า ทำไมถึงกินอย่างเดียวผมลงอะไรก็ไม่ถูกถ้าใครมี นิสัยแบบนี้ เคยเป็นแบบนี้คุณไม่สามารถเลิกพนันได้ อ่ะผมพูดเรื่องจริงเลย การกระทำแบบนี้คือการประชดใจตัวเอง คุณไปสัญญากับใจตัวเองว่าคุณจะเลิกเล่น ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง พอเงินเดือนออก ยังไงก็เข้าเล่นต่อ แล้วก็จะเจอเรื่องแบบนี้แหละ ซ้ำไปซ้ำมา อย่างที่ผมเตือนทุกคนเสมอว่า เราต้องมีอะไรมีสติ สติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเฮ้ย เราเสียไปแล้วห้าหมื่นแต่เรามีเงินอยู่แสนหนึ่งพี่อ๊อฟบอกว่าให้เราหยุดก่อน ไปล้างหน้าล้างตาก่อน ให้ผีพนันมันออกไป หยุด สิ่งสามอย่างที่จะเห็นณเวลานั้นคืออะไรคือสายตาของเราเราเพ่ง แล้วใจที่ไม่ยอมแพ้แล้วอะไรเป็นสิ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือมือของเรา เสียหยุดไปทำอย่างอื่นวางโทรศัพท์ลง รีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนเราไปหาใครก็ได้ให้เขาด่าเรา เฮ้ยมันไม่ดีนะเองไปเล่นทำไมอย่างนั้นงี้ให้เรามีสติบ้าง อย่าอยู่กับที่อย่าอยู่คนเดียว สิ่งที่ผมจะสอนทุกคนในวันนี้เอาไปปรับใช้ในวันข้างหน้าสมมติถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ แล้วผมก็สอนน้องไปแล้วนะครับ การพนันเนี่ย คุณรู้ไหมเขาวางหลักเกณฑ์วางเป้าหมายไว้หมด เขาวางไว้แนบเนียนมาก คนในบ่อนเนี่ย ผมไม่ได้ว่านะครับ เขาแบกเงินไปเป็นสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน เขาต้องการเงินแค่ ห้าพัน บาทเองครับทุกคน ถ้าเขาจะไม่ให้คุณน่ะ ยังไง คุณก็ไม่ได้ แล้วในบ่อนเนี่ย ไปแลกชิปมา กองไว้บนโต๊ะ นั่นเป็นเงินประมาณสิบล้านยี่สิบล้าน ไม่ถึงชั่วโมงหรอกถ้าใจร้อนแป๊บเดียว แล้วเขากินมาแต่ละตา คุณรู้ไหมว่าตาหนึ่งเท่าไหร่ในบ่อนปอยเปต ประมาณสามสิบล้านถึงสี่สิบล้าน คุณเชื่อผมไหม จริงๆผมก็อยากนำเสนอพวกชิปโปอะไรต่างๆมันเป็นสีอะไรสีอะไรแต่ก็อย่างว่านะครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอมันก็เป็นเรื่องที่เข้าข่ายชักชวน อยากให้ทุกคนไปเล่น ก็เลยได้ตัดออก มันมีทั้งชิปแลกเงิน ชิปแลกอาหารหลากหลาย สิ่งอโคจรต่างๆเนี่ยถ้าเราได้ก้าวเท้าเข้าไปแล้ว มีโอกาสที่จะออกมายากมาก สังเกตเงินในบัญชีของเราถ้าโอนเข้าไปเล่นเว็บพนันครั้งแรกเลย เรามีความคิดว่า เราจะไม่ติด จะเล่นแค่นี้แหละ แต่ถ้ามันเกินสามครั้งเมื่อไหร่ จำคำพูดของผมไว้ว่าวันหนึ่งคุณอาจจะสูญเสียอะไรหลายๆอย่าง นี่คือข้อคิดจากผมเลยนะครับ วันที่เราหมดมาเนี่ย ไม่มี สุนัขะ ภาษาบาลีแปลว่า สัตว์สี่เท้ามาช่วยเหลือคุณได้ คุณจะร้องไห้เสียใจยังไงก็แล้วแต่ นั่นคือตัวคุณ แล้วผมเน้นเสมอว่าถ้าหมดจากพนันใหม่ๆอย่าเครียด ให้กำลังใจตัวเอง คนคิดสั้นเพื่ออะไร คนอื่นเขาก็อยากมีชีวิตอยู่ คุณลองไปดูคนป่วยติดเตียงดิ เขาให้กำลังใจญาติพี่น้องเขา เขาสู้ชีวิตหรือคนขอทานคุณติดอยู่อย่างเดียวเอง เป็นหนี้เขาห้าแสนหกแสนแล้วไง ถ้าเราไม่หางานทำ ไม่ทยอยใช้หนี้ มันจะหมดเหรอ แล้วคุณมานั่งเครียด เสียใจ มันก็ควรจะพอได้แล้ว คลิปก็มีฟังตั้งสติเอาใหม่ เวลามันไม่เคยรอใครอยู่แล้ว มันเดินหน้าไปเรื่อย แต่ตัวเราอ่ะชอบย้อนกลับมา คนที่เขาทำงานเนี่ย เขาจะไม่นึกถึงอดีต เขาจะนึกถึงอนาคตอย่างเดียว เขาทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ แล้วเพื่อจะไปสบายในอนาคต แล้วก็รู้จักคุณค่าของเงิน แต่คนที่เล่นพนันน่ะ จะไม่คิดถึงอนาคต จะไม่อยู่กับปัจจุบัน ชอบคิดถึงอดีต ผมพูดถูกไหม อดีตคืออะไร พี่อ๊อฟผมได้ป๊อกแปด ผมได้ป๊อกเก้า ได้เก้าหลัง ผมได้รางวัลเมกะ ผมได้รางวัลซุปเปอร์เมกะ นี่คือเคย คุณรู้จักคำว่าเคยไหม แต่ปัจจุบันเนี่ย คุณหมด คุณไม่เหลือ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณหวนไปเล่น คุณก็จะได้รับความเสียใจอีกเหมือนเดิมก็คืออยู่ที่เก่า เพราะฉะนั้นแล้วต้องรู้จักเปลี่ยนโหมดตัวเอง งัดความสามารถของตัวเองออกมาให้หมด คุณดูอย่างตัวผมเนี่ย ผมเนี่ยไม่เคยคิดจะทำคลิป YouTube เลย คือไม่กล้าด้วยในครั้งก่อนนะ แต่ในเพจเนี่ยเราลงอะไรไปก็ได้ คือคนก็แค่ดูแล้วก็เอาวิธีเราไปปฏิบัติตาม YouTube เนี่ยทำคลิปพูดสดเลยนะครับ อย่างไลฟ์สดเนี่ย แต่ผมก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าเราทำอะไรลงไปเป็นไปไม่ได้ ที่มันจะไม่ได้อะไรเลย มันต้องมีคนฟัง พวกวินมอเตอร์ไซค์หรือแฟนผมพูดกับผมว่ามันจะมีคนดูถึงห้าสิบคนหรือเปล่า ในตอนนั้นตัวผมเองก็มีความคิดว่า เออ มันก็จริง คนคนหนึ่งมาพูดให้ใครฟังก็ไม่รู้ ใครเขาจะดู แต่ผมไม่สนใจ จับโทรศัพท์อัดคลิปแรกเลย เรือยาว สิ่งที่ตัวเองชอบ อ่ะ ยังมีคนเข้าดูถึงหกสิบคน ทีนี้ก็ตามด้วยความเครียด แล้วก็สอนทุกคนเลิกพนัน เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมได้รับคืออะไร ก็คือผ่านเกณฑ์ YouTube แล้วพวกเราก็กดติดตามผม แล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอด ในตอนนั้นผมมีความคิดว่า น่าจะอาจจะเห็นไหม เรื่องที่มันยังไม่เกิดผมนึกไปแล้ว ผมลืมอยู่กับความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือพวกเราหมด พวกเราต้องการกำลังใจครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณได้รับกำลังใจเยอะแล้วจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับ เอาความสามารถออกมาใช้ ผู้หญิงบางคนเนี่ย เก่งมาก ใช้น้ำหอม หลาย กลิ่นมาก แต่เราน่าจะมีความสามารถเอาความรู้ของเราไปพัฒนาขายออนไลน์ไหม ทุกคนก็มองว่าพี่อ๊อฟคนขายเยอะแยะหนูขายไม่ได้หรอก เรารู้ได้ไง ถ้าเรามีพรสวรรค์พอมีความสามารถพอมันย่อมขายได้ น้องผู้ชายเหมือนกัน ตัวเองมีความรู้เรื่องพระ แต่ไม่ยอมเอาความสามารถมาใช้ หรือการแต่งรถอะไรต่างๆก็สามารถจับโทรศัพท์ทำ YouTube ได้ แล้วคำถามก็จะเกิดขึ้นมาว่าพี่ออฟมันจะมีคนดูเหรอร้านเขาก็มีตั้งเยอะตั้งแยะอย่า อะไรที่มันยังไม่เกิดอย่าไปคิด ทำไปก่อน เดี๋ยวพอมีคนสนใจ เขาก็จะติดต่อเรามา แล้วถ้า หนึ่งในนั้นหรือความคิดนั้น เขาเป็นการโทรมาสั่งอะไรจากเรานั่นคือเรามีรายได้แล้ว ถ้าคุณมีรายได้หรือมีกำไร คุณจะมีแรงผลักดัน ในการทำสิ่งนั้นอย่าย่อท้อ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท เขามีเป็นหมื่นล้านก็ซื้อเมื่อวานกลับมาได้ไหมไม่ได้ ผมอยากให้ทุกคนมองมาที่ตัวเราโฟกัสมาที่ตัวเรา เอาตัวเราเป็นที่ตั้งนะครับ อย่าไปมองคนอื่น ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เขามีเงินเดือนเยอะเจ็ดแปดหมื่น แต่เขาอาจจะมีความทุกข์ก็ได้ แต่เราเป็นหนี้เขาเจ็ดแปดหมื่นเงินแทบจะไม่เหลือใช้แต่เรามีคลิปฟัง เรานอนหลับเรามีความสุข คนรวยบางคนเขาไม่ได้รวยจริงหรอกครับ อันนี้คือผมพูดให้ทุกคนเห็นภาพ คือเขาต้องไปกู้แบงก์มา แล้วในแต่ละวันของเขาเนี่ยเขากินข้าวเขาจดใส่สมุด ต้องจ่ายแบงก์นั้นเท่านั้นแบงก์นี้เท่านี้ หากเหลือแล้วกู้มาต่อ เพื่อมาสำรองไว้ในการต่อยอดธุรกิจ ใช่ไหมครับ เขาก็ใช้เงินหมุนนะครับบริษัทก็เหมือนกัน เขาก็ทำแบบนี้ บางเดือนก็มีกำไร บางเดือนก็ไม่มี แล้วพวกเราล่ะ เป็นหนี้แค่นี้เอง บางคนเหลือสองหมื่น มาร้องไห้ให้ผมฟัง บอกว่าเครียดมากไม่อยากทำอะไรเลย แต่คนอื่นน่ะเขาสองร้อยล้าน เขาสองล้านสองแสน อย่าครับ ผมเน้นเสมอยังมีคนที่ลำบากกว่าเรา อย่าไปมองไกล ให้มองแค่ยี่สิบสี่ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรให้ได้ คิดจะตั้งใจจริง ทำอะไรให้สำเร็จมองวันเดียว ถ้าคุณผ่านมันไปได้ นั่นคือคุณก้าวผ่านแล้ว มีโอกาสประสบความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการเลิกพนันวันต่อวันเหมาะสมกับพวกเราที่สุด ไม่ต้องไปมองหนึ่งปี ไม่ต้องไปมองหนึ่งเดือน ไม่ต้องไปมองหนึ่งอาทิตย์ ผมให้สิบหกชั่วโมงเนี่ย ตั้งแต่แปดโมงไปเลย อ่ะจนถึงห้าโมงเย็นนี้คือให้เวลาทำงานนะครับ หลังจากนั้นมา คุณทำได้ไหม คุณทำได้หรือเปล่า ถ้าคุณทำได้รอดผ่านฉลุย แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ต้องให้ผมบอกไหม ก็คือหมดเงินในบัญชี ผมบีบเวลาให้ไวแล้วนะ กระชับมาให้ทุกคนเห็นแล้ว ผมก็ใช้เทคนิคนี้แหละ ในการเลิกพนัน อยากเล่นก็ไปที่อื่น หาคนอื่นมาจัดการเรื่องเงิน วันแรกทรมานมาก โกนกวาย วันที่สองโอ้ลำบากหน่อย เครียด วันที่สามงุดหงิด วันที่สี่เศร้า วันที่ห้าคิดมาก วันที่หกเออ เริ่มทรงตัว วันที่เจ็ดยิ้มออกบ้าง วันที่แปดอ่ะ เริ่มคุยเป็นคนบ้าง แล้วพอเดือนหนึ่ง เฮ้ย การพนันมันกินเราไปเยอะว่ะ เริ่มมีสติ เพราะอะไร เราช้าแล้ว เมื่อก่อนเราไปตามทุนกับเว็บพนัน เวลาเป็นวินาทีแม่งไวชิบหายเลย เห็นไหมครับ พออะไรมันช้า มันก็จะมองเห็นทุกอย่าง ถ้าไปเร็วมันมองไม่ทัน แล้วตัวเราก็พลาดแล้วก็สะดุดหกล้ม แต่วันนี้ผมดึงทุกคนขึ้นมาแล้ว ทุกคนต้องเป็นคนนะครับ อย่าเป็นผี ผีพนัน หรือผีข้างโทรศัพท์ มันควรจะอยู่ในที่หนึ่ง ไม่ควรมาอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะทำให้เรากลายเป็นผี มันก็คือ อะไร บางคนยังงงอยู่นะครับ ไม่ใช่องค์ประกอบสามอย่างนะ ตาของเรา แล้วก็มือของเรา สุดท้ายแล้วก็ใจของเรา จริงไหม เวลาเราเล่นพนันไอ้สามสิ่งเนี้ยมันอยู่กับเราหมดเลย ตัดมันออกให้หมด ถ้าคุณทำได้ คุณก็จะมีอนาคตที่ดีนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนรวมถึงน้องผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ ที่มาขอคำแนะนำจากผม ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมให้กำลังใจทุกคนเสมอ ไม่ว่าคุณจะหมดหลักไหนกันแล้วแต่ ผมยินดีให้คำแนะนำ ผมเป็นห่วงเป็นใยทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนหมดเหมือนผม หลักล้านก็ว่าแย่แล้ว แต่ถ้าหลายสิบล้านยิ้มแหยงๆนะครับทุกคน แต่วันนี้ผมกลับมาได้ ก็อยากจะนำเรื่องราวดีๆ เทคนิคดีๆ มาแนะทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนเดินทางไปถึงในจุดนั้น หวังว่าทุกคนคงได้อะไรจากคลิปนะครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกว่า คือผมออกทุกวัน ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ มีเงินมีทองเยอะๆ เป็นคนใหม่ในปี สองห้าหกแปด ไปพร้อมๆกันนะครับผม โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ